สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทาง ตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้พี่น้อง พี่น้องจ๋ามื้อนี้ <coughs> ยายไพพยายามไลฟ์สดเต็มที่ค่ะพี่น้องคะแต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นหยังเพิ่นบอกว่าบ่สามารถไลฟ์สดได้พะนะพี่น้อง จักเป็นอีหยังเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อหน้ายายไพพยายามไลฟ์ใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ พยายามเต็มที่แล้วพี่น้องไลฟ์บ่ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะทั้งสองช่องเลยพี่น้องบ่ว่าสิช่องยายไพศรี Channel หรือว่าช่องยายไพพากินพารวยเนาะพี่น้อง ยายไพพยายามไลฟ์เต็มที่แล้วต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะและยายไพเลยไปไลฟ์ทางเพจแทนเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้ะถ้าผู้ใดได้เบิ่งทางเพจจะรู้ว่ายายไพให้เลขหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะเลขพี่ปุ่มก็ให้ไปแล้วเนาะพี่น้องพี่ปุ้ยเนาะมาเบิ่งแนวทางตำลาวมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะแนวทาง เอส เค อี เด่นบนล่างสี่กับเจ็ดมาโตว่าซั่นพี่น้อง พิจารณาได้เนาะค่ะเนาะ พิจารณาได้สำหรับแนวทาง เลขเด่นบนล่างของ เอส เค อี ตำลาวเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เป็นแนวทางร้อยบนว่าสั่นร้อยบนคือหน่วยล่างเนาะค่ะ สี่กับเจ็ดเด่นสี่รองเจ็ดว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้สำหรับแนวทางของอัน เอส เค อี คือกันแต่ว่าอันนี้เป็นแนวทางร้อยบนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง อาอาจารย์หนุ่มเมืองสุเอ็ดหนุ่มเมืองสุพรรณเนาะค่ะอย่าว่าอาจารย์เนาะเดี๋ยวเขาจะว่าย้ายไพ่อีกเนาะพี่น้อง เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเด่นหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ศูนย์สองเออคันเว้าเรื่องศูนย์ศูนย์แล้วเลขธูปยายไพ่จุดได้อยู่ที่สาม อ่าเบิ่งเป็นสองอย่างเนาะพี่น้องเนาะสามสามศูนย์กับสามศูนย์ศูนย์สำหรับเลขธูปยายธูปปู่ยายไพ่เนาะเขาเจ้าขอมากก็เลยได้จุดให้เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง อ่าเป็นแนวทางของอัน สายวิทยากรตำรวจเนาะค่ะพี่น้องเนาะสายวิทยากรตำรวจเนาะจ้ะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เด่นอยู่ที่ห้าว่าซั่นพี่น้องจ้ะเด่นอยู่ที่ห้าเนาะค่ะเนาะห้ากับเก้าว่าซั่นพี่น้องเน้นเก้าห้ากับเจ็ดห้าว่าซั่นเนาะพี่น้องเอาพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดมักแนวทางเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องหลายมื้อนี้ก็หลายสำนักหลายอาจารย์ยายไพบ่ได้ให้มาคือกันเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าตำลาวบนเนาะค่ะ เอ่อของสายวิทยากรตำรวจเด่นห้ากับเจ็ด ห้าเจ็ดและห้าแปด พี่น้องมีคนเน้นห้าแปดมาเนาะพี่น้องเนาะคันมักกับพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของเก่าเงินเก่าทองเด้อพี่น้องคะอันนี้เป็นแนวทางเก้าเงินเก้าทองให้มาเด่นเจ็ดว่าซั่นพี่น้องมือนี้เนาะจ้ะเอ่อ เจ็ดสี่เจ็ดห้าแปดสี่แปดห้าสี่เจ็ดห้าสี่แปดห้าเน้นเจ็ดห้าล่องแปดห้าสำหรับแนวทางเก้าเงินเก้าทองแต่ว่ามีผู้เน้นแปดห้ามาเนาะพี่น้อง พิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดดาสายหลุดวันที่เลี้ยวแอดดาค่ะจะเข้าแปดเจ็ดเนาะเออแมนบอกค่ะพี่น้องอนันตำไทยเพิ่นเนาะค่ะมาตามต่อจ้าเพิ่นบอกว่าสองเจ็ดเก้าว่าสั่นเพิ่นว่าสองหกเจ็ดหกสองหนึ่งอ่าสองเจ็ดสองเก้าเจ็ดเก้าสำหรับแนวทางเน้นรูดสองว่าสั่น สำหรับแนวทางของแอดดาเนาะค่ะ ต่อไปแนวทางอาจารย์ท่านใดถ้าบ่เห็นยายไพศรีอ่านแสดงว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ลงมาเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งค่ะพี่น้องคะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าหนุ่มเมืองลาด เด่นแปดกับเก้าเนาะจ้ะเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าแปดศูนย์และแปดหนึ่งสำหรับแนวทางหนุ่มเมืองลาดเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เอกชัยอ่าอาจารย์มงคลชัยพนะเอกชัยภาษาพี่น้องเด่นเจ็ดกับสามเน้นสามว่าซั่นพี่น้องสามศูนย์ถึงสามเก้าตัวรองเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดเก้ามักตัวใดกับพิจารณานำใดพี่น้องค่ะ ยายไพพยายามหาเต็มที่อยู่เด้อพี่น้องเลขตัวใดบ่ทันได้ได้ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ หาเต็มที่อยู่พี่น้องเพิ่นบ่เพิ่นบ่ให้มาเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ซูเปอร์แมนเนาะอ่าแปดเก้าเจ็ดเจ็ดแปดศูนย์เจ็ดเจ็ด เก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดแสดงว่าข้างเทิงเจ็ดเจ็ดพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะ สำหรับแนวทางของแอดซูเปอร์แมนเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดไตฟ้าแอดไตฟ้าบอกว่าเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง สามเก้า เก้าหก เก้าเจ็ดรูดเก้าว่าสั่นสำหรับแนวทางของแอดไตฟ้าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ของแอดลุงนินเนาะพี่น้องลุงนินบอกว่ามื้อนี้ฟันเก่าว่าสั่นพี่น้องเก้าอะไรดีเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ่อของหนูผีเนาะพี่น้องหนูผีบอกว่ามื้อนี้ เด่นศูนย์แปดสามศูนย์แปดสี่ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ตัวเน้นแปดศูนย์เป็นตัวรองสามแปดกับสี่แปดเนาะจ้ะหนึ่งอ่าหกกันยาว่าสั่นพี่น้องจากแนวทางหนูผีพเนจรเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของโรงเรียนโรงเรียนบอกว่าเด่นหนึ่งกับเก้าเนาะจ้ะ สามเก้าหนึ่งสามเอ่อเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดแปดเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าหกเก้าเจ็ดและ เอ่อเจ็ดเก้าและ หนึ่งหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางลุงนินเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเล่าเงินล้านว่าสั่นแปดศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์และเก้าหนึ่งมักตัวใดกระจวดว่าสั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้มาเบิ่งแนวทางเพิ่นบันเด่นแปดกับเก้าเนาะจ้าแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม และเก้าสี่ว่าซั่นเม็ดเดียวแปดเก้า แปดหก และเก้าหกถือมืออยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะเห็นเพิ่นให้แปดเก้าก็เลยเบิ่งว่าถือมือบ่ว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดใบเขียวว่าซั่นฟันหกพี่น้องจ้า ฟันหก หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกแปดตัวเน้น ตัวอื่นเป็นตัวรองนะจ๊ะสามใบสามตัวแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของ เอ เจ พี ล่างเนาะค่ะ อ่างวดที่แล้วเข้า เก้าแปดเนาะจ้าล่าง งวดนี้มาตามต่อจ้าเพิ่นมี เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า อันนี้แนวทางตำราว เอ เจ พี ยายไพ่ไลฟ์สดเพิ่นขอยายไพ่ก็เลยไปค้นมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ได้มาแล้วค่ะว่าสั้นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดอ่าเด่นบน เอ เจ พี คือกันแต่ว่าเป็นแนวทางเทิงเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า สามศูนย์ สี่ศูนย์ หกศูนย์ สามหนึ่ง สี่หนึ่ง และหกหนึ่งทันแม่นสามศูนย์กับชนกับเลขยายไพ่เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์เนาะ ผู้ใดมักแนวทางอาจารย์ธนศักดิ์กะแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่าวิ่งรูดหกกับเจ็ดแต่ยายไพ่บ่ได้อ่านให้เด้อพี่น้องเพราะว่าเลขอาจารย์ธนศักดิ์เพิ่นหลายเนาะค่ะ อ่าถ้าเป็นเบิ่นก็หกหกเจ็ดเจ็ดว่าสั่นรูดหกและเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางอาจารย์ธนศักดิ์ว่าซั่นพี่น้องแคปหน้าจอเลยเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เอ่อเพิ่นให้มาเนาะจากเก้าสองเก้าศูนย์ว่าซั่นเพิ่นก็มีเก้าสอง สองแปด เก้าศูนย์และแปดศูนย์มักกับพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นค่ะพี่น้องเพิ่นให้มาแนวทางของน้าอ้วนเนาะค่ะ เด่นอยู่ที่เจ็ดเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดแปด แปดหกตัวรองแคปหน้าจอสามตัวอยู่ที่ศูนย์เจ็ดเจ็ด ศูนย์เจ็ดหกและศูนย์เจ็ดแปดอะไรเนาะพี่น้องเอ้ย อะไรเขียนมาเนาะนี่เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นพี่น้องจ้าแอดมะยมแดงเนาะค่ะ เอาคือมาดูแท้พี่น้อง แอดมะยมแดงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องก็เจ้าเอ่อ ถึกอกถึกใจมากว่าซั่นแอดมะยมแดงว่ามื้อนี้ฟันศูนย์ เก้า อ่า ศูนย์เก้า ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดเน้นศูนย์แปด ศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์แปดและเจ็ดศูนย์หนึ่งพิจารณาได้ขอโทษขออภัยทางเพจเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอ่อ อาจารย์บอลมหาเฮงเนาะค่ะแอดบอลมหาเฮง ห้าเก้าสามตัวเน้นเพิ่นเนาะจ้ะเก้าสาม เก้าห้าและซ่าห้าสามว่าสั่นเก้าสาม ห้าเก้าสามเน้นๆจวดจาดไปโลดว่าสั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของไพ่ตาเทพเนาะพี่น้องเนาะไพ่ตาเทพมื้อนี้ว่ารูดสามว่าสั่นพี่น้อง สูตรใหม่เด้อว่าสั่นเพิ่นบอกว่าสามสาม ห้าสาม สามหนึ่งและเก้าสามว่าสั่นโอ้ยพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อขอความแจ้งเตือนทางเพจหลายอีหลีหรอเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มราชเทวีว่าสั่นพี่น้อง หนุ่มราชเทวีไหมาเพิ่นบอกว่างวดนี้สองสี่ สองหก ห้าสี่และห้าหก กันสองหากับห้าหาว่าสั่นพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางทิศท่าตะโกเนาะจำตำเล่าเมื่อนี้เพิ่นบอกว่าเด่นหาก็สอง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสามและสองหกมักสองหยังมักหาหยังกระจวดจาดได้ค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางน้อยคอนหวันน้อยคอนหวันบอกว่าสามตัวศูนย์สี่ห้า เจ็ดสองศูนย์ อ่าห้าหกสอง เก้าสองสาม แปดห้าสอง สองตัวอยู่ที่สี่ห้า เอ่อสองศูนย์ หกสอง สองสาม ห้าสองสำหรับแนวทางของน้อยคอนหวันวสันพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางที่ดาบารมีหนึ่งเก้าวสันพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าเน้นงวดนี้เก้าศูนย์ เก้าสามวสันพี่น้อง เพิ่นก็สิมีตัดไปตัดมาตัดมาตัดไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะอภิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ อาจารย์ใดบ่มีแสดงว่าเพิ่นบ่ทันได้มาเนาะพี่น้องเข้าใจตามนี้นะคะ พี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดมีเนาะค่ะแอดมีบอกว่าเด่นศูนย์มื้อเนี่ย เน้นศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า หนึ่งห้าอ่า ห้าศูนย์หนึ่งว่าสั่นสำหรับแนวทางของแอดมีเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรเด่นว่าสั่นพี่น้องมาเบิ่งค่ะงวดที่แล้วเด่นอะไรเอ่ยงวดที่แล้วเด่นบ่มาเนาะจ้ะมาตามต่อจ้างวดนี้เก้าศูนย์หนึ่งสองพิจารณาได้ค่ะเก้าศูนย์หนึ่งสองเนาะค่ะอาจารย์เมืองลาวว่าสั่นต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์เมืองลาวเหมือนกันแต่ว่าเลขเด่นงวดที่แล้วหลุดคือกันงวดนี้สี่ห้าหกมาตัวว่าสั่นอ่าพิจารณาได้ทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะพี่น้องแต่ว่าคันคันหลุดแล้วบ่เปลี่ยนตัวเลขก็โอเคเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นไม่ได้เปลี่ยนตัวเลขเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดอาร์ตเนาะแอดอาร์ตบอกว่ามื้อนี้ตำลาวเด่นอยู่ที่เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม พิจารณาได้พี่น้องชุดเต็มของแอดอาร์ตเนาะค่ะพี่น้องเนาะพิจารณาได้เด้อจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางจับคู่ว่าสั่นสี่ห้าหกหนึ่งสองสามเอามาจับคู่พี่น้องจ้าแคปหน้าจอเป็นแนวทางตามลาวมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางลาวดวงเดือนเนาะค่ะลาวดวงเดือนวันนี้ฟันสาม สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า เก้าสามห้าว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางจับปูนาวาสันจับปูนาเพิ่นให้มาพี่น้องจ้าแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางนักเดินทางว่าสั่นพี่น้องเพิ่นว่าสามตัวมีอยู่ที่สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ศูนย์หนึ่งลูดหนึ่งว่าสั่นพี่น้อง เอามักกะจวดจาดฟาดบึ้มเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เอ็ดรวยรวยว่าสั่นพี่น้องยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอเลยจ้า เลขวินเพิ่นมีเจ็ดสามแปดสี่ห้าเอาไปวินได้เนาะค่ะพี่น้อง เอ็ดรวยรวยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าบนลาวพัฒนาว่าสั่นสามห้า สามเก้า สี่ห้าและสี่เก้าว่าสั่นเพิ่นจับแนวทางมามัดกันเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดปีชาเนาะจ้ายายไพ่บ่ได้อ่านให้เพิ่นฟันตัวเดียวอยู่หาศูนย์เนาะพี่น้อง แนวทางของแอดปีชาเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแม่สุรีแม่สุรีว่ามื้อนี้ฟันหนึ่งว่าสั่นแม่สุรีว่าหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองเก้า หนึ่งเจ็ดในใจแม่กะหนึ่งเจ็ดถ้าเป็นเบิ้ลก็หนึ่งหนึ่งว่าสั่นแม่สุรีแล้วว่าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะแนวทางของแอดบักหลาเอาบักหำหน่อยเนาะบักหลายังบ่มาเนาะค่ะพี่น้องแนวทางของอาจารย์เสน่ห์กับบ่เห็นมาเนาะพี่น้องค่ะมาเบิ่งแนวทางของแอดบักหลาก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะแอดบักหำหน่อยก่อนเนาะจ้ะฟันแปดเน้นไปที่แปดเจ็ดเนาะค่ะ ชุดวินอยู่ที่ห้า เจ็ด แปด เก้าพิจารณาได้ค่ะพี่น้องเอาแปดมาวินเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแอดการ์ตูนเนาะพี่น้องแอดการ์ตูนบอกว่ามื้อนี้อ่า เพิ่นให้มาเด่นอยู่ที่ห้าหกเจ็ดว่าซั่น ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม หกหนึ่ง หกสอง หกสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองและเจ็ดสามแนวทางเลขวิ่งแอดการ์ตูนเลขเด่นแอดการ์ตูนก็มีเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกเนาะลางเด่นอยู่ที่สี่ห้าหกเน้นห้าหกว่าซั่นเนาะจ้ะสี่ห้า สี่หกเป็นตัวรองข้างเทิงเพิ่นเน้นสาม สามเจ็ด สามแปดและสามศูนย์ว่าซั่นแนวทางของแอดรัชนกเนาะจ้ะสามตัวมีห้าสามเจ็ด ห้าสามแปด ห้าสามศูนย์ว่าซั่นพี่น้อง พิจารณาได้เด้อจ้ะพี่น้องมักแนวทางอาจารย์ท่านใดจังจวดจาดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดแต่ฟ้าอ่านไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮามาปิดท้ายดูแนวทางของแอดไนเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะแอดไนแล้วบอกว่ามื้อนี้ชุดเต็มลาวอยู่ที่สี่สอง สี่สาม สี่ห้า อ่าสองสาม ห้าสามอัดไปที่ห้าสอง อ่าสี่ห้าสอง สามห้าสอง ห้าห้าสองและสองห้าสองลูดไปอยู่ที่สองว่าสั่นสำหรับแนวทางของแอดไนเนาะค่ะ ท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขสุขคนเด้อจ้า ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า